มาอีกแล้วครับท่านลำโพงวิทยุ FM AM USB นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้นะครับ เรามาดูผลิตภัณฑ์กันนะครับ ตรงนี้มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เสียบ USB นะครับ หาคลื่นนะครับ ชาร์จ Type C ด้านหลังมีถ่านใส่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าถ่านเสื่อมนะครับ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป เปิดครับ
Waiting for pairing.
ลองดูนะครับ เสียบครับ
Music. Waiting for pairing.
ปรับไปได้ FM AM
ฉันไม่จำเป็นต้องขอบคุณเวลามีใครมาช่วยเหลือฉัน ขอโทษนะ อันนี้ไม่ใช่มันแดง
โอเคนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ